วันนี้ครับผมจะไป solo Diamond ครับ ต้องเข็นเครื่องเองแล้วครับเนี่ย เครื่องบินเราต้องดูแลเองครับเผื่อครูกิจจะยอมยกให้ <laughs> ไหนนะครับพี่โอ นี่ไงครับ โทรหน่อยนะครับพี่ <laughs> พูดจาเหมือนแบบเหมือนไม่ช่วยได้เยอะเลย โอเคมาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่เราบินเครื่อง Diamond มาแล้ว 10 ชั่วโมงกับครูการบินนะครับ วันนี้ก็จะถึงเวลาที่เขาจะปล่อยผมบินเดี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับครูเบิ้มนิดนึงแล้วกันนะครับ สวัสดีครับครูเบิ้ม
เดี๋ยวสวัสดีครับ
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้เช็คนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอด
<laughs> ครับ
นะหลังจากบินมา10ชั่วโมงแล้วประมาณ30แลนแล้วนะ10ชั่วโมงแล้วนะแต่ดูแล้วก็โอเค
ก็เดี๋ยวแผนของวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นบินกับครูเบิ้ม
ก็พอ
อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ โดยเราจะทำการ touch and go 3 ครั้งนะครับ แล้วครั้งที่ 4 ก็จะเป็น full stop landing นะครับ แล้วถ้าครูเบิ้มพิจารณาแล้วว่าโอเคก็จะปล่อยให้ผมบินเดี่ยวได้แล้วถูกไหมครับวันนี้โอเคแผนเป็นแบบนั้นนะฮะ
ได้ สำหรับ Diamond นะครับ ยังไม่มีสิทธิ์ของ Friends Flying ที่จะได้โซโล่นะครับ
นี่ผมเป็นคนแรกเหรอครูโอ้โห
คน แรกที่จะต้องพิสูจน์ทราบว่าจะได้หรือไม่ได้
โอเค ก็กดดันครับวันนี้
หลังจากที่โซโล่อะไรนะ
เทคนัมปีกบน
อัลฟาแท็กนัมบาโว
เทคนัมปีกล่าง
แล้วก็ไพเปอร์ก็เหลือ Diamond เนี่ย
โอเคนี่ก็เพิ่งรู้นะฮะว่าผมเป็นศิษย์การบินคนแรกที่จะได้โซโล่เครื่องนี้ในวันนี้นะครับโอเค
ไปดูไปเช็คกันไปเช็คกัน
ได้เลยครับตื่นเต้นเลยวันนี้ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวตื่นเต้นแน่นอนครับวันนี้เจอกันครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาเตรียมเครื่องนะครับหูฟังนะครับเสียบไปแล้วนะครับแล้วก็ ไหนๆก็บินแล้วก็จะติดพวกกล้องไว้ถ่ายไปที่ลึกหน่อยแล้วครับ วันนี้มีครับ ผู้ให้กำลังใจผมครับกุมารเก้านะครับอุตส่าห์ขับรถมาให้กำลังใจนะครับแต่ไม่ยอมบินครับทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ด่าหน่อยครับ วันนี้นะครับอากาศเหมือนกับวันแรกที่ผมโดนปล่อยโซโล่ครั้งแรกครับแบบเดียวกันเลยฮะคือ มาถึงแล้วฝนตกครับ เราก็ต้องนั่งรอไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าฝนจะหยุดนะฮะก็ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วแล้วก็อากาศก็แบบลมนิ่งมากเลยนะครับ พร้อมครับ พร้อมครับผม เดี๋ยวเจอกันบนฟ้าครับ Clear. Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India Request Taxi to Runway 34 via Bravo ขออนุญาตเป็น 16 แทนแล้วกันครับผม Kilo Alpha India ก็วันนี้นะครับผม
อินคราม
กับครูเบิ้มนะครับ อยู่บนเครื่อง Diamond DA40 นะครับผมหลังจากผมเรียนกับครูเบิ้มมาแล้ว 10 ชั่วโมง วันนี้ก็จะเป็นการปล่อยเดี่ยวครั้งแรกของผมกับเครื่อง Diamond DA40 นะครับ
ต้องแบบนี้ โซโล่มาหลายลำแล้ว
โอเคครับผม
Diamond ต้องมาเอา before take off check
Before take off นะครับผม Landing light on strobe light on mixture rich นะครับ Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India ready for departure from runway 16 ครับ
Certified Alpha India runway 16 clear for
Runway 16 clear for take off ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India
Go โอเค speed check
Speed มาแล้วนะครับ เป็นลอยขึ้น
rotate โอเคถูกต้อง correct
ผม airborne แล้วนะครับ 300 feet นะฮะจากครับผม Landing light off นะครับ
โอเคพาไปเลย turn left
โอเคครับผมเรา
อ่า
take off มาแล้วนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อไป join left downwind ของรันเวย์16นะครับผม อันนี้ครับเรามาถึง 1,000 feet แล้วนะครับ ผมก็จะ maintain 1,000 feet ไปนะครับ ตอนนี้อยู่เขาเรียกว่า left downwind ของรันเวย์16นะครับ
Maintain, maintain forward.
ตอน landing check นะครับก็มี fuel pump on นะครับผม landing light on นะครับ แล้วผมจะผ่อน power ลงมานะครับ พอ speed อยู่ในช่วง white arc นะครับ เราก็จะเปิด flap take off แล้วก็บิน slow flight เพื่อเข้าไป join final นะครับผม
โอเค
โอเคครับผมเปิดกลับเป็น flap take off นะครับ
Thank you for traffic. Continue heading 090. Join east side again.
Okay, maintain heading 090, Egypt 507, descend 5000.
Roger.
Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India on final runway 16 ครับ touch and go
Egypt 507.
Runway 16 clear touch and go ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India
โอเค
ครับผมตอนนี้65ครับครู
สวยดี สวยงามโก้ขวาตึง rotate ได้เลย
ที่หนึ่งผ่านไหมครับครู
โอเคผ่าน
โอเค ต่อไปรอบสองครับผม โอเคนะครับ เราขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็ทำแบบเดิมนะฮะเข้ามา join left downwind runway 16นะครับแล้วก็จะไป touch and go รอบที่สองนะครับให้ครูมั่นใจว่า เมื่อกี้เราไม่ได้ฟลุกนะครับ West Ocean ครับ Kilo Alpha India final 16ครับ touch and go
Kilo Alpha India runway 16 clear for touch and go.
Runway 16 clear touch and go ครับ Kilo Alpha India
จะได้ สวยงาม แค่นี้ไม่ overshoot โอเค
โอเค
speed 65ได้เพราะว่าเราน้ำมันก็น้อยอากาศก็แน่น นั่งสองคน ให้สวยงาม มานี่แหละโอเค โอเค rotate โอเคเดี๋ยวติดตาม
แล้วโอเคครับ
เดี๋ยว
รอบ ต่อไปจะเป็น full stop landing นะครับ โอเค Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India on left downwind runway 16 ครับ full stop landing
Kilo Alpha India runway 6 clear
Runway 16 clear to land ครับ Kilo Alpha India รอบ full stop landing นะครับ เราจะลงจอดกันแล้ว
โอเคใช้ได้ จะได้แคบ ออกจากมา เออ เนี่ย เออ good นะ
ผ่านไหมครับครู
อ้าวโอเคผ่านไป
ขอบคุณครับผม
ไปส่ง
เดี๋ยวไปส่งครูที่
parking
parking area
vacate Charlie อะไรก็ได้แล้วก็ออก
Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India Request line up runway 16 ครับ
Kilo Alpha India clear for line up runway 16 clear Bravo ครับ
Line up 16 via Bravo ครับ Kilo Alpha India
ไปแล้วครับผม โซโล่เจ้า Diamond DA40 นะครับผม เป็นลูกศิษย์คนแรกของ Friends Flying Club นะฮะที่จะได้โซโล่เครื่องบินลำนี้นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ take off จากรันเวย์ 16 แล้วนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ โอเค Flap take off นะครับ fuel pump on นะครับ landing light on strobe light position light on หมดนะครับ
Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India ready for departure from runway 16 ครับ
Kilo Alpha India clear for takeoff runway 16ครับ
Runway 16 clear for take off ครับ Kilo Alpha India กันเลย มาแล้ว100 feet ครับผม brake check ครับ300 feet ครับผมปรับภาพ Landing light off ครับ500ฮะ pump off ฮะ และครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India airborne ครับ direct Whiskey Point ครับ 1000 feet โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะบินไปที่ Whiskey Point นะฮะหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ทำ orbit นะฮะ โอ้ข้างหน้าสภาพอากาศไม่ค่อยดีเลยครับผม ผมอาจจะเปลี่ยนแผนนะเนี่ย โอเคครับผมผมจะบินไปที่ Tango Point แล้วครับผม Best Traffic ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India direct Tango Point ครับ 1000 feet
9,000 feet 1010 knots 607.
Best Traffic ครับ Kilo Alpha India over Tango Point ครับ Proceed to join left downwind runway 16 ครับ
November 510 weather condition report after Bravo Delta 202 request intention.
โอเคครับผมเรากำลังบินตรงกลับไปที่สนามบินแล้วนะครับ
07 Roger.
ก็เดี๋ยวผมจะไป join left downwind runway 16 นะครับ แล้วก็ทำ full stop landing เลยนะครับผม ก็ตื่นเต้นครับ เครื่องนี้มันบินสนุกจริงๆครับทุกคน Best Traffic ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India on left downwind runway 16 ครับ full stop landing
Foxtrot Bravo ครับ Final runway 16 Echo ครับ
Bravo runway 16 clear ได้
Echo runway 16 ครับ Foxtrot Bravo.
Alpha India report final runway 16
Report again final 16 ครับ Kilo Alpha India Kilo Alpha India final 16 ครับ full stop landing
Bangkok Control.
India runway 16 clear to land.
Runway 16 clear to land ครับ Kilo Alpha India สา speed นะครับประมาณ65นะฮะแบบเป็น landing เลยนะครับ landing flap นะฮะ Backtrack ครับ Vacate Bravo report again parking complete ครับ Kilo Alpha India
สุดยอดครับ เมื่อกี้เป็นไงบ้างก้าว
Land สวยครับ เดี๋ยวนี้โซโล่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับผม
land สวยนะครับนี่ ใช่ นี่เป็นพยานให้พี่เปรมเลยครับ
Land สวยมาก
land สวยนะครับ
ผ่าน อ้าว congratulation
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับผม yes
โอเคผ่านไหม
เรียบร้อยครับ
ผ่านไปหนึ่งแบบ
นี่ อย่างเท่
เดี๋ยว
ศิษย์คนแรกของ Friends Flying ที่บิน solo flight กับ
ใช่ใช่ใช่
Diamond DA40
Diamond DA40
นี่
ระวัง
เป็นประวัติศาสตร์ของ Friends Flying เลยนะครับ
ต่อไปลำไหนนะครับพี่
ต่อไปเหรอครับ ก็อาจจะเป็นลำที่ชื่อ AWS อะครับ
นี่
Commander เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้ว ดิวแล้ว โอเคครับผมตอนนี้ก็ลงจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปคือวันนี้ผมสามารถบินเดี่ยวเครื่อง Diamond ได้
อืม
เรียบร้อยแล้วครับผมยังไงก็ขอบคุณครูมากนะครับที่สอนผมมาตั้ง
ครับผม
10 ชั่วโมงครับกว่าจะได้บินนะครับผม
อืม ใช่ครับแบบใหม่เราก็ต้องมาฝึกใหม่ไม่ใช่ว่า
ครับ
เราบินได้แล้วจะมาคว้า
อ่าฮะ
ไปได้เลยไม่ได้ครับต้องมา
ครับผม
มาแฟม
ครับผม
นะครับ
จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือคำตอบครับครูเพราะว่าหลายๆคนที่ถามมาในช่องเราอ่ะจะถามว่าเฮ้ย
อ่าใช่ อืม
เวลาผมเปลี่ยนเครื่องบินจากแบบนึงไปขับอีกแบบนึงนะครับผมต้องฝึกใหม่หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันสามารถแค่แบบขึ้นไปสตาร์ทแล้วก็ออกไปบินได้เลยวันนี้ก็ได้ทุกคนก็ได้รู้แล้วแหละนะครับว่าเครื่องบินนะครับต่อให้เราเป็นนักบินอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม ใช่ เออ อืม
ตอนที่เราจะเปลี่ยนไปบินเครื่องลำใหม่นะฮะก็ต้องมีครูการบินมาคอยฝึกเราก่อนนะครับ
อืม แม้แต่เป็นกัปตันนะครับกัปตันการบินไทยก็มาที่นี่นะครับ
เหรอฮะ <laughs> โอเค
อ่า ก็มาแบบเดียวกันกับคุณเปรมนี่แหละ
ครับ ก็สรุปนะคำตอบก็คือทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนแบบเครื่องบินไปบินลำใหม่นะครับนักบินก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่กับครูการบินนะครับทีนี้
อืม ใช่ ใช่ครับ
ระยะเวลาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีประสบการณ์มามากน้อยแค่ไหนแล้วก็เรารับรู้ได้เร็วเรียนรู้ได้เร็วหรือเปล่ามันจะใช้เวลาต่างกันนะครับในจุดนี้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับก็มาที่
อ่าใช่ อ่าใช่ ใช่ใช่
Friends Flying Club ได้นะครับครูเบิ้มนะ
เออเจอกัน
รอสอนอยู่นะครับผมก็วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับครูเบิ้มวันนี้ขอบคุณมากครับครูสวัสดีครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณครับไม่เป็นไรครับเจอกัน